นิทรรศการครั้งนี้นะครับแต่ก่อนที่ผมเริ่มทำงานเนี่ยผมจะวางเนื้อหาและคอนเซปต์นำก่อนแล้วผมก็จะเดินไปตามแนวทางนั้นแต่เมื่อผมทำหลายๆชุดแล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยวิธีการในการทำงานผมมันเปลี่ยนไป ผมจะไม่เอาคอนเซปต์หรือว่าคอนเทนต์หรือเนื้อหามาวางเป็นกรอบแล้วเพราะว่าเหมือนเราได้ประสบการณ์จากในการทำงานมาเยอะแล้ว คราวนี้เราจะตั้งต้นที่ความรู้สึกของเราหรือสิ่งที่เราจะแสดงออกสิ่งที่เราอยากที่จะถ่ายทอดจริงๆมันจะเป็นตัวตั้งต้นและมันตัวเริ่มนิทรรศการครั้งนี้ครับ ขอบเขตมันคือข้อจำกัดมันคือเส้นกั้นแบ่งว่าเช่นขอบเขตการรับรู้ขอบเขตของ ความเชื่อความคิด ขอบเขตของการแสดงออกหรือความเข้าใจ ผมเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าการพัฒนาของเราเนี่ย การที่จะก้าวขึ้นไปให้มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้ฝึกฝนหรือพัฒนามา ที่เราได้ซักซ้อมมา แต่ว่าเมื่อมาถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะตันเพราะว่าเหมือนการฝึกฝนเนี่ยมันมีขีดจำกัดของมันการพัฒนามันมีขีดจำกัดตามการฝึกฝนของเราแต่ถ้าเราปล่อยตัวเอง ให้มันไหลไปตามธรรมชาติให้ธรรมชาติผ่านตัวเราได้ มันจะขอบเขตจะไม่จำกัดในการพัฒนา ผมไม่ต้องการที่จะสื่อสารอะไร แต่มันเป็นเพียงประสบการณ์ ที่เกิดจากการทำงานของผมแล้วมันก็หลอมหลอมรวมให้มันกลายเป็น ลักษณะที่มันออกมาในลักษณะนี้แต่ผมว่ามันอาจจะเป็นแทบจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของรูปเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นสีฟอร์มรูปทรงแล้วก็ฝีแปรงเพราะว่าฝีแปรงเนี่ยมันคือร่องรอย มันก็เหมือนกับ เราสังเกตคน บางคนเดินกระเพกเขาอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุมาบางคนหลังค่อมบางคนเดินขยโยกบางคน ขาขาดเพราะอาจจะไปล้มมา มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ฝีแปรงมันก็ลักษณะเช่นเดียวกัน มันบ่งบอกสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะแกะมันออกไหม ผลงานในชุดนี้ ผมไม่ต้องการจะสื่ออะไรเป็นเฉพาะเจาะจง เพราะนั้นมันเลยไม่มีคำอธิบายที่เฉพาะเจาะจงไปแต่ผม ต้องการสื่อถึงความเอื้อเฟื้อต่อสรรพสัตว์สิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นผมต้องการที่จะเอามโนภาพออกมาให้มันออกมาโลดแล่นอยู่บนแผ่นเฟรมและให้มันมีพลังงานที่มีมีไวเบรชั่นที่สูง สำหรับผู้ที่ชอบชอบงาน painting สนุกสนุกมันมันเข้มข้นสะใจเนี่ย ผมขอเรียนเชิญเลยนะครับถ้ามาดูตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะสนุก แต่ถ้าคุณมาดูตอนพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ย รูปมันจะสวยขึ้นอีกสามเท่า แต่ถ้าเกิดคุณมาดูตอนวันที่พระจันทร์เต็มดวงอะ รูปมันก็จะสวยขึ้นกว่านั้นอีกเพราะผมได้วาง lighting ไว้แล้ว